วันนี้นะคะมีน้ำมนต์พาทัวร์นะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ
ใช่ใส่ซีดี
มีน้องน้ำมนต์ขึ้นมาด้วยนะคะ
ไหนอะทีวี
เนี่ยน้ำมนต์น้องเมย์เร็วเอาให้ดูเลยน้ำมนต์บอกว่า
เหรอ
ไอทีวีของเนี่ยเห็นไหมมันไม่ใช่น้ำมนต์
ใครขึ้น
มีซีดีด้วยนะ
ใครขึ้นก็โชว์โชว์
เออ
นี่
เนี่ย
ที่
เปลี่ยน
นี่ค่ะ
ทีวี
นี่เดี๋ยว
รถเนี่ย
พี่เมย์จะเปิด
ไม่ใหญ่เท่าของรถตู้
ทีวีให้
วันนี้เปลี่ยนรถกระทันหัน
แต่ว่าพี่เมย์
ลงเครื่อง
ดูค่ะทุกคน
ยังเปิดเล่นไม่เป็นนะ
ดูน้ำมนต์ขึ้นรถ
อยู่ตรงนี้
นี่
โอ้
เนี่ย
เป็นไง
ใหญ่ไหม
ใหญ่
เดี๋ยวต่อ
แต่มันยังเปิดไม่ได้
ใหญ่ใหญ่กว่าแต่เปิดไม่ได้
ต่อเกมได้นะเนี่ย
ต่อต่อเล่นเกมได้
อันไหนอันไหนใหญ่กว่า
อ๋อ มันมันเหมือนเครื่องที่ใช้ในบ้านเลย
เออ
ตอนนั้นน่ะเราไปดูหนังกับพ่อก็เป็นแบบนี้เลยสายซีดีแล้วก็เสียบสาย
ต่อเล่นเกมได้เลยนะ
เหรอ
ต่อเล่นเกมต่อเล่นเกม
นะ น่าจะได้
มันสนุกกว่านะ
เฮ้ย อันนี้อย่าอย่าพูดอย่าพูดอันนี้อย่าพูด
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยอมขึ้นขนาดนั้น
ไม่รู้เหมือนกัน
คันนี้สบายแล้วก็เหนื่อยเล่นเสร็จแล้วก็เหนื่อยแล้วก็นอนได้เลย
แต่มันต้องเสียบอะไรเยอะแยะเลย
โอ้ไม่ต้องเสียบเยอะ
อืม
ผมรู้มันต้องเสียบสามสายสาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราติด Wi-Fi ไว้ดีกว่า
นี่รถ
I L แล้วก็อะไรอ่ะ
รถตู้จะติด Wi-Fi ด้วยนะน้ำมนต์
ติด Wi-Fi ด้วย
มี YouTube ดู
โอ
เดี๋ยวติด Wi-Fi แล้วมัน้ก็เล่นเกม
ของเราอ่ะของเราต้องไปทำฟิวกันนะลูกฟิวขาดอีก
ได้
เห็นไหม
แล้วลูก
รถน้ำมนต์ต้องไปทำฟิวแล้วไม่ทันแล้วน้ำมนต์ ไปคันนี้ดีกว่าไหม
ไม่รู้ค่ะ
<laughs> คันนี้ไปทำมาเรียบร้อยแล้ว
เอาทีวีลงกัน
ก็แต่
เอาทีวีลงก่อนเอาทีวีลงก่อน
ไม่ได้ อ๋อเรื่อง
มาตรงไหนวะ
ไหนอะ
ตรงไหน
ตรงไหน
ใช่
ว่าค้ำหาเอ้าอันก็ว่าค้ำหาเอาจะปิดทีวี
ใช่ ใช่แล้ว ใช้ระบบคำคำหา
แล้วบอกค
ระบบคำ
<laughs>
ระบบคำระบบคำ
รู้สึกชอบใช่ไหมน้ำมนต์
เป็นไง
โอ้โห
ชอบไหม
รู้สึกงงที่ว่ามันใช้ยังไง
โอ้มันใช้ยังไง
อ๋อ
ำมันมันมัน
ไม่ใช้ไม่เป็นแล้วจะดูยังไง
ฝึกแป๊บเดียวฝึกแป๊บเดียว
เอาที่นั่ง
มันมันต้องมีซีดีน้ำมนต์มันเป็นเครื่องเล่นซีดี
ไปเครื่องเล่นซีดี
อืม
ผมเคยใช้แล้ว แต่ตอนนั้นน่ะมันต้องเสียบปลั๊กกับอะไรนี่แหละ
อ่ะยังเป็นสภาพแล้วแล้วพังเขา
ด้วยสายเปิดดูมันไม่ที่จะ เนี่ยผมเคยใช้แล้วถ้าสายหนึ่งเนี่ยมันต้องได้ใช้
วันนี้วันนี้น้ำมนต์ก็ใส่เสื้อเขียว
ใส่เสื้อเขียว
มาเชื่อม
มันต้องได้ใช้สายใช่ไหม
ถ้าถ้าใช้ในเครื่องอ่ะของหนูจะเป็นเครื่องสีของเขาใหญ่ๆอ่ะเอาสายมาต่อแล้วเชื่อมตรงข้างหลังทีวีอ่ะมันจะมีอยู่
อื ม
เรื่องการละหนังมันจะไปอยู่ที่ทีวีอ่ะเคยใช้แล้ว แต่อันนี้นะไม่รู้เหมือนกัน รู้ว่าใส่ซีดี แต่ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่า
มันต้องได้ใช้สายใช่ไหม
มัน
เจ้าของรถนะ
ถ้าใช้ซีดีก็ไม่ต้องใช้สาย
อ๋อน้ำมนต์ไม่ไม่ได้ใช้สาย
แต่เดี๋ยวถึงวัดดานพระอินทร์ แล้วเดี๋ยวเราค่อยลองกันพี่เมย์ก็ยังไม่เคยลอง มันมีซีดีอยู่ อยู่แผ่นหนึ่ง
ปุ่มอะไร ปุ่มอะไรบ้างก็ไม่รู้ในนี้
อ๋อ มันมี
บางอย่างก็ไม่เคยใช้
อ๋อยังไม่เคยใช้มีหลาย
มี
เออ
ปุ่มอยู่
เออ
ปุ่มอะไรบ้างก็ไม่รู้เลย
มีหลายปุ่มอยู่
อยู่ข้างๆรอบตัวเนี่ยอะไรบ้างไม่รู้
กดได้แต่เปิดประตูปิดประตู ให้ผู้โดยสารขึ้นแค่นั้นแหละ
อันเนี้ย
มุมอื่นไม่รู้จ้ะ
ไม่
แล้วก็เปิดทีวียก
มันยังไม่ได้ลุ้นนะเนี่ยมีปุ่ม
ยกทีวีขึ้นโชว์แค่นั้นเหรอ
ใช่
อ๋อเจ้าของ
ถ้า
ถ้าไม่ตายถ้าไม่ตาย
รถเพิ่งรู้เลย
เอาไปตาย
<laughs> ทำไหมตา
ถ้ากดถ้ากดผิดปุ่มเนี่ยเกิดอะไรขึ้นรู้เรื่องแล้วเนี่ย ใช่ไหมน้ำมนต์
ครับ
กดผิดปุ่มเนี่ยเป็นเรื่องเลยนะ
ไปก็ไม่รู้เหมือนกัน
น้ำมนต์อย่าหลงไปกดปุ่มนั้นปุ่มนี้นะเดี๋ยวประตูเปิดนะ
ตรงไหน มันจะปุ่มมาอยู่หน้ารถเหรอ
<laughs> ไม่รู้
น่ากินอย่างเดียวจะจะจะ
อืม
แต่ตรงนี้คืออะไร
นี่
แกะไม่ได้เหรอ
อย่า อย่าอย่าเพิ่งไปแกะนะมันเป็นระบบ
นะอย่าเพิ่งไปแกะนะลูก
น่าจะแกะ
อ่า ไม่รู้เขาใช้ทำอะไรมั่ง
นะเพราะว่า
เจ้าของร้านก็เจ้าของรถยังไม่รู้เลย
เจ้าของรถก็ยังยังไม่รู้เรื่องเลย
เขายังไม่ได้ขับไปเท่าไหร่
เจ้าของรถนี่
แล้วช่วง เขาทดลอง
ถ้าไม้ตายคือแค่โชว์ทีวีกดปุ่มให้ทีวีขึ้นมาโชว์
ใช่
โชว์โชว์ทีวีมันไหลขึ้นมา แค่นั้นนะคะทุกคน
รอดูปฏิกิริยา
แต่ที่แน่ๆวันนี้เราจะดูว่าเราจะมีที่จอดรถที่ไหน
อ๋อ
เออ
เราจะได้เดินเหรอ
มันก็เดินแน่นอน
น่าจะได้เดิน
เออน่าจะได้เดิน
นี่ขนาดอ่าเอาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะบรรยากาศแบบไม่ค่อยอะไรนะมีโควิดโควิดเนี่ยขนาดนี้
ทำไมเราไม่เอาหมวก ทำไมเราไม่ไม่เอาหมวกทีพีมาด้วย
เพราะขนาดเมื่อคืนนี้ก็ยังตึมแล้วอ่ะ
แล้วเมื่อวานเป็นไงบ้างป้า
เราอ๋อที่เราไม่เอาหมวกมาเพราะว่า
อยู่ในวัดเหรอ
เราเข้าวัดไงเราไม่ใส่หมวกเราเลยไม่เอาหมวกมา
อ๋อ เออ
ทำไมเราไม่แวะเซเว่นเหรอลูก
แต่ว่าเราก็ต้องเดินแห่กฐินนะ
ข้างนอกข้างนอกก็ได้อยู่
อืม
เนาะ
ไม่คุณมาไปเดินแห่
เอาเหรอลูก
เมื่อย
แม่ก็จะเอามาตอนแรกแม่ก็เปลี่ยนใจไม่เอามาไม่เป็นไร
เอาเลยมา
หมวก
ร่มทำไมเราไม่เอาร่มมา
อะไรแม่ก็ไม่เอามาไม่เป็นไรเราสู้แดดสู้ฝนได้ไหมลูก
มันร้อน
แดดได้ เนาะ
สู้แดดได้
แดดวันนี้ร้อนมาก
โอ้อยู่ในรถนอน นอนยิ่งแมง
โดนอนดูทีวีรอ
แล้วแม่ในรถ
นอนได้ไหม
นอน นอนในรถเลย
ต้องการแดด แล้วก็เลยไปตากแดดหน้าเซเว่น
เออ
อ๋อ
อยู่ที่หน้าเซเว่นอย่างเดียวเลยชีวิต
แล้วเมื่อวานเป็นไงบ้างป้างานอลังการไหม
อลังการ หนาว
มีรำกี่ชุด
เมื่อคืนนี้อากาศหนาวมากนะ
เออ
เมื่อคืนเนี้ย
แต่ว่ากกอกก็หนาวนะเมื่อวานลมลมเย็นมา
ใช่ ได้ได้ใส่เสื้อกันหนาวแล้วเริ่มตื่นเช้ามาได้ใส่เสื้อกันหนาวแล้ว
ป้า เอาเอาเอาหมวกไปเอาหมวกไปแล้วคราวนี้ไอ้ แม่ชีที่วัดน่ะเพื่อนก็เอาผ้าคลุมไหล่ให้ ผ้าผ้า ผ้าสีขาวอ่ะ ก็ห่มอุ่นมาก จนถึงแบบกลับตอนขากลับเลย ก็เลยไปเอาเวลาไปคืนก็ขอบคุณไหว้คุณแม่เพื่อน หนาวจนป้าน่ะบับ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 เลย สะปั้น
มันเย็น
อากาศเย็นมาก
อยู่บนดอยนะ
แล้วก็ลมไง
แต่อยู่บ้านนี่คือสบาย
บ้านสบายเลย
ไม่หนาว
ไม่แน่
นั่งเล่นเกมสนุกสนาน
โอ้โห นั่งเล่นเกมสนุกสนาน
ชัดเจน
แล้วนั่งเล่นเกมสนุกสนุกแม่มาละ
อ้
เนี่ย
เ
ห้าทุ่ม
าว
ออ
น่าจะสักเที่ยงคืน
แม่ไป แม่ไปขัดอารมณ์เลย
โอ้โห
อ๋อแสดงว่า
นี่หันมายิ้มหล่อดิ
ต่อไปเนี่ยถ้าอยากเล่นเกมต้องขึ้นรถคันนี้ใช่ไหมน้ำมนต์
หันมายิ้มหล่อดิหันมายิ้มหล่อดิ น้ำมนต์ยิ้มหล่อหน่อย
เออ
ไม่ได้เลย
กินขนมอยู่
ยิ้มหล่อมันอยู่ ไม่อยากสิเบ้าเลย
รถรถคันนี้มีเกมเล่นต่อไปนี้ขึ้นรถคันนี้ได้ ไม่มีใครถ่ายคลิป
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้พี่เหน่ง
ไม่มีใคร
อาจจะ
ไปปรับ
ไลฟ์สดด้วย
นาน
เดี๋ยวให้พี่เหน่งไปปรับระบบให้เล่นเกมได้ก่อนนะ
อ่า
อืม
ไม่ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวให้พ่อปรับดีกว่าลูก
ไม่เป็นไรผมรอปีหน้าเดี๋ยวพ่อซื้อจอยให้
เอ
อ่า
โอ้ปีหน้าพ่อซื้อจอให้
อ
พ่อซื้อจอให้ปี
พ่อ
ปีปี
หน้า
พ่อบอกว่าสัญญาแล้วพ่อจะซื้อ
นี้เล่น
เหรอ
จอยอย่างที่มันแบบเป็นตัวที่เล่นที่หนูบอกแม่อยู่ร้านโทรศัพท์
เหรอ
แต่ว่าปีนี้เล่นเล่น
ไม่ใช่ร้านโน้ตบุ๊ก
เล่นเรื่องเล่นไอ
อืม
เครื่องรถคันนี้ไปก่อนไหม
ปีหน้าเดี๋ยวก็ขึ้นแล้วผม
นะ
มันมันใกล้ด้วยนะเนี่ย
มันปีหน้า
จอจอรถตู้น้ำมนต์อ่ะมันต้องมันอยู่สูง
แต่สนุกนะ
มันต้องได้มอง
ดูแล้วสนุกอะเปิดอะ
สูงแต่อันเนี้ยมันมันระดับสายตาเลยนะน้ำมนต์ถ้าเอาจอขึ้นเนี่ย
จับสายตาก็จริงแต่ยังเปิดไม่ได้ยังพิสูจน์ไม่ได้
ยังเปิดไม่ได้
อ๋อยังเปิดไม่ได้ที่สำคัญคือยังเปิดไม่ได้นี่เอง
ใช่มันยังเป็นปริศนาอยู่เดี๋ยวรอดู
มันยัง
โอ้
ยังยังเป็นปริศนา
ปริศนา
ย
อยู่
มันยังเป็นปริศนา
อะไรเป็นปริศนาออกมามาเนี่ย
เราต้องรอดูก่อนว่ามัน
ฮะ
ว่าพี่เหน่งจะทำได้ไหม
จะใช้ได้หรือเปล่า ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า
เอ้ยพี่เน่งเอาแล้วโดนเด็กช้าแล้ว
เป็นปริศนาเป็นปริศนา
เราไม่รู้
ยังไม่รู้เลย
ต้องรู้ก่อน
แสดงว่าในใจนี่
ว่าใช้ได้หรือเปล่า
แสดงว่าในใจนี่ทำวันไหนเนี่ยขึ้นวันนั้นแหละ
ถ้าใช้ได้ก็พอเชื่ออยู่
เนาะ
เออ
<laughs> ถ้าทำได้ก็พอเชื่ออยู่โอ้โห
ถ้าทำได้ก็พอเชื่ออยู่ดูดู
พี่เหน่ง
แค่ว่า
เอาจอยเอาจอยมาเลยสองจอย
เรียกว่า
มันได้ไหม
อารมณ์คมคาย
ฮะ
แค่นั้นแหละมันได้หรือเปล่า
มันได้หรือเปล่าจริงหรือเปล่า
ยังสงยังสงสัยอยู่
ฮะมันได้จริงหรือเปล่าใช่ไหม
จอมันใหญ่นะแต่ไม่รู้ว่ามันเตะได้หรือเปล่า
เออ
เดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
เอ๊สายตาแบบว่าเธอต้องทำให้ได้นะ
รอดู
แสดงว่ารถพ่อในต่อไปไม่มีความหมาย
ถ้าถ้ากินหมดนะผมชอบนะ ถ้ากินรสหมดนี่คืออยู่ได้เลย
อืม
<laughs> กินรถหมด
กินรถหมดเลยเหรอ
อืม ให้กลิ่นมันออกหมดเลยไม่มีกลิ่นเลย
อ๋อไม่มีกลิ่นบอก
เมาตลอด
เมารถ
เบาะใหม่ไงอันนี้เบาะเก่า
อ่า แต่รถตัวนี้ไม่มีกลิ่นเลยนั่งสบายเลย มีแต่กลิ่นขนมเราแหละ
ครับ
จะติดรถ
กินเลยเมย์ก็กิน
อืม
เราต้องต้องเปิดรถทิ้งไว้ป่า
เออให้อากาศมันเข้า
ได้แบบ
อากาศมันถ่ายเทกินมันจะได้ออกไปข้างนอก
อืม ใช่
เออเปิดไว้
ต้องเปิดไว้
ต่อต้องเปิด
ของพี่หญิงโชคดีไงเปิดได้สองข้างเลยไงออกไว
เออ
ลุงเปิดได้ข้างเดียว
ลุงต้องเปิดข้างหลังนะ
ลุงต้องเปิดตูด ลุงต้องเปิดตูดทิ้งไว้
ลุงต้องเปิดตูด
ก่อนเดินทางต้องเปิดตูด
ป้าจะให้ลุงเปิดตูด
ลุงจะต้องเปิดตูด อากาศมันได้โล่ง
น่าจะเปิดตั้งแต่ตอนนี้นะ
น่าจะเปิดตั้งแต่ตอนนี้
เหรอ
กินแล้วจะได้หายไวๆใช่ไหม
ค่ะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ได้เวลาสมควร
ได้เวลาสมควรแล้ว
ได้เวลาสมควรก็ปิดคลิปนะทุกคน
โน่นเรากำลังเดินทางไปวัดด่านพระอินทร์
วัดดานพระอินทร์นะคะตอนนี้
ไอ้บ้านนอกตามมาไหม
น่าตามกันมาจะไม่ทัน
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไทยบ้านนอกแกไปก่อนเหรอ
แกต้องไปนิคมคำสร้อยใช่ไหม
อืม
ไปหา
สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย